สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนหน่วยกีฬาสีนะคะและในวันนี้นะคะตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับหน่วยกีฬาสี คำว่ากีฬาสีนะคะก็หมายถึงการ เปิดโอกาสให้เด็กๆนะคะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะโดยการเล่นกีฬาการแข่งขันกีฬาซึ่งมีกีฬาต่างๆนะคะเช่น การวิ่งผลัด การเล่นเตะฟุตบอลนะคะการ เล่นวิ่งเก็บของนะคะมีกีฬามากมายเลยนะคะในการเล่นกีฬานั้นนะคะ มีกีฬามากมายหลายอย่างซึ่งจะเป็นการให้เด็กๆได้มีการพัฒนาทั้งทักษะทั้งสี่ด้านนะคะก็คือด้าน ร่างกายด้านอารมณ์ด้านสังคมนะคะแล้วก็ด้านสติปัญญานะคะและในการเล่นกีฬาสีนั้นนะคะเราก็จะมีการเล่นแบ่งกลุ่มเป็นสีนะคะอาจจะมีสี่สีห้าสีนะคะแล้วแต่ คุณครูจะกำหนดว่ากีฬาสีของปฐมวัยของเราจะแบ่งเป็นกี่สีนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีสีแดงสีเหลืองสีฟ้านะคะแล้วก็สีเขียวนะคะแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็การเล่นกีฬาสีนั้นนะคะก็จะเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆนั้นได้มีระเบียบวินัยในการเล่นนะคะรู้จักกฎกติกานะคะรู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีนะคะแล้วก็รู้จักการให้อภัยรู้จักแพ้แล้วก็รู้จักชนะค่ะต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือเล่มสเต็มเพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และหนังสือ ฝึกเขียน คำพื้นฐานภาษาไทยเล่มหนึ่งนะคะค่ะเราจะเรียนหนังสือสเต็มนะคะในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะเกี่ยวกับเรื่องจมและลอยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะเราจะทดลองกันว่านะคะรูปภาพที่อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นจะ จมหรือลอยนะคะมีลูกโป่งมีลูกฟุตบอลมีกล่องนมมีก้อนหินมีก้อนอิฐแล้วก็มีลูกบอลนะคะแล้วเราก็มาทำการทดลองกันเลยค่ะ ดูนะคะเด็กๆดูก่อนค่ะ ดูลูกบอลดูลูกบอลสิคะว่าลอยหรือจมค่ะ ลอยหรือจมคะเด็กๆค่ะลอยค่ะ อ่าต่อไปเด็กๆมาดูนะคะอ่ะก้อนหินอ่าก้อนหินจมหรือลอยคะ ค่ะจมค่ะอ่าเด็กๆดู อ่า กล่องนมอ่าดูกล่องนมว่าลอยหรือจมค่ะ ลอยหรือจมคะ ค่ะลอยค่ะอ่าเด็กๆดูก้อนหินก้อนหินนะคะ อ่าหย่อนลงไปในน้ำอ่าจมหรือลอยคะ ค่ะจมค่ะอ่าเด็กๆดูลูกปิงปองอ่าลูกปิงปองอ่าลอยหรือจมคะ ค่ะลอยค่ะอ่าต่อไปเด็กๆดูลูกแก้วอ่าจมหรือลอยคะ ค่ะจมค่ะต่อไปดูยางลบยางลบค่ะอ่าหย่อนลงไปในน้ำนะคะดูนะคะว่าลอยหรือจมค่ะจมค่ะอ่าเมื่อเด็กๆมาดูผลการทดลองแล้วเราเรามาสรุปอ่าหน้าที่ยี่สิบเอ็ดกันเลยค่ะ ค่ะคราวนี้เรามาแยกนะคะอ่าวัสดุและสิ่งของนะคะว่าสิ่งไหนที่ลอยน้ำและสิ่งไหนที่จมน้ำค่ะสิ่งที่ลอยน้ำเด็กๆดูนะคะว่ามีอะไรบ้างที่คุณครูทดลองเมื่อกี้นี้นะคะมีลูกบอลสิ่งที่ลอยน้ำก็มีลูกบอล ใช่ไหมคะ ค่ะใช่ค่ะต่อไปมีอะไรอีกคะ ค่ะกองนมกองนมลอยน้ำนะคะ ต่อไปเรามาแยกสิ่งที่จมน้ำที่คุณครูทดลองเมื่อกี้นี้สิ่งที่จมน้ำนักเรียนดูค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะมีก้อนหินค่ะใช่ไหมคะ ค่ะต่อไป สิ่งที่จมน้ำมีอะไรอีกคะเด็กๆค่ะก้อนอิฐ ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆคิดค่ะดูจากการทดลองเมื่อกี้นี้นะคะ ค่ะลูกแก้วค่ะ อ่าคราวนี้ เรามาอ่าสรุปกันนะคะว่าสิ่งที่ลอยน้ำเป็นอย่างไรและสิ่งที่จมน้ำเป็นอย่างไร นะคะสิ่งที่อ่าวัตถุหรือ อ่าสิ่งของที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำจะทำให้จมน้ำ และสิ่งของหรือวัตถุที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจะลอยน้ำค่ะและคุณครูขอฝากเห็นไหมคะคุณครูไม่ได้สรุปเรื่องลูกโป่งคุณครูขอฝากให้เด็กๆนะคะหาลูกโป่งที่บ้านเลยนะคะอ่าให้เด็กๆเป่าลูกโป่งแล้วใช้ยางวงมัดที่ปากลูกโป่งแล้วเด็กๆลองนำไปลอยน้ำดูซิว่าลูกโป่งจะลอยน้ำหรือจมน้ำนะคะในวันต่อไปคุณครูจะถามเด็กๆนะคะว่าลูกโป่งลอยน้ำหรือจมน้ำค่ะ ค่ะเด็กๆหยิบแบบฝึกเขียนคำพื้นฐานภาษาไทยขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็เปิดไปหน้าเก้าค่ะค่ะเด็กๆดูที่รูปภาพค่ะอ่าเด็กๆดูรูปภาพนะคะรูปภาพนี้คือ รูปใครคะ ค่ะรูปพ่ออ่าคราวนี้เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะพ่อ ค่ะอ่านตามเส้นป่าอีกนะคะ พ่อ ค่ะอ่านตามอีกค่ะพ่อ ค่ะอ่านตามค่ะพ่อ อ่านตามอีกค่ะพ่อ อ่านตามอีกค่ะพ่อ ค่ะอ่านตามอีกค่ะพ่อ นะคะคำว่าพ่อนะคะมีพอพานไม่เอกออ่างนะคะอ่านว่าพ่อค่ะแล้วให้เด็กๆเขียนตามเส้นปะคำว่าพ่อนะคะหนึ่งคำสองคำสามคำสี่คำห้าคำหกคำให้เสร็จ ให้เรียบร้อยให้สวยงามเลยค่ะ ค่ะต่อไปเด็กๆดูรูปที่สองนะคะอ่าเด็กๆดูรูปที่สองเด็กๆคิดว่าเป็นรูปใครคะ ตอบค่ะเด็กๆค่ะแม่ค่ะเด็กๆดูคำว่าแม่นะคะอ่านตามคุณครูค่ะแม่ ค่ะคำว่าแม่นะคะมีสระแอมอม้าไม้เอกนะคะอ่านอีกครั้งค่ะแม่ ค่ะคราวนี้อ่านเป็นคำค่ะอ่านตามค่ะแม่ แม่ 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 แม่ค่ะและให้เด็กๆเขียนตามเส้นประเลยค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะเราเรียนจบบทเรียนไปแล้วนะคะเราก็จะมาสรุปบทเรียนกันอีกครั้งค่ะเด็กๆนะคะลองมาสรุปกันนะคะ วัตถุสิ่งของที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำก็จะจมน้ำนะคะและสิ่งของที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำก็จะลอยน้ำนะคะสิ่งที่จมน้ำก็คือก้อนหินก้อนอิฐนะคะและสิ่งของที่ลอยน้ำได้ก็คือลูกโป่งลูกบอลนะคะแล้วก็กล่องนมนะคะและเรามาสรุปหนังสือเรียนคำพื้นฐานกันนะคะในวันนี้เราเรียนคำว่าอะไรบ้างคะ ค่ะเราเรียนคำว่าพ่อนะคะแล้วก็เรียนคำว่า แม่ค่ะพ่อกับแม่นะคะก็เป็นคุณพ่อของเราคุณแม่ของเราค่ะ ค่ะและก่อนจากกันวันนี้นะคะคุณครูอยากจะฝากให้เด็กๆนะคะรักษามาตรการเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งในขณะนี้มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาก็คือโอมิครอนนะคะก็ให้เด็กๆนะคะ รู้จักการล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยไม่ไปในที่ชุมชนแออัดแล้วก็รักษาระยะห่างด้วยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ